ทุกคน วันนี้นะครับก็ไปที่ดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ได้ที่ดินผืนใหม่ในกรุงเทพมหานครอุ้ย รถ นี่ครับตั้งแต่ธงฟ้า นะทุกคน นี่ ตรงตึ้ง
โอ้ตั้งแต่ท้องฟ้า
ลากไปเลยทุกคนดูแปลง
เดี๋ยวขอชมตรงมุมนี้
ข้างหลังเป็นปาล์มข้างหลังเป็นต้นปาล์มคือสวยมากแล้วก็
ยาวไปถึงข้างหน้านู่นเลยธงไกลมากน้องดิว
อันนี้คือที่อัดคลิปเนี่ยคือเป็นของเราเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
เย้ ดีใจ
สวยมากเอ้ยลมดีอยู่นะดิว
ใช่แต่ว่าพี่ดิวอ่ะให้เขาทำเป็นโฉนดใหม่เลยก็คือหัวเป็นชื่อเราเลย ก็เลยต้องรอรับโฉนดเดือนกุมภาแต่เราจ่ายเงินสับเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนที่สวยมาก ตอนแรกส่งพี่อินมาดูไง ตอนแรกดิวส่งพี่อินมาดูแล้วทีนี้พี่อินบอกว่าให้ดิวมาดูด้วยตาตัวเอง
ไม่ตอนแรกอ่ะพี่ว่าจะตรงนู้นเลยกับน้องดิวก็คือตอนแรกจะเอาหัว
ใช่ตอนแรกว่าจะเอาหัว ฝั่งนู้น
ทางใกล้ๆทางเข้าดีกว่า
ทุกคนถ้าทำแบบ ทำบ้านนี่โคตรสวยเลยอ่ะเนี่ยทุกคนจากธงฟ้าไปถึงตรงนู้นเลยครับ สวยไหมครับ สวยมาก ที่หน้ากว้างมากครับ สวยเลย location ดี
อากาศดีนะเนี่ยดีนะเนี่ยดิว
ทุกคน อ่ะดีใจไหม
ดีใจครับ
ไม่หรอกพี่อินเขาชอบได้แหละเพราะว่า location ดี
ใช่มันมีแบบมันน่าทำสวนอะเนาะมันน่าทำปลูกต้นไม้เยอะ
พี่อิน
ๆนะ
ทำบ้านเลยครับ
ต้องทำบ้าน
อนุมัติบ้านเลย ทุกคนสวยมาก
เนาะ
สวยมากครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ 21
วันนี้วันที่21ครับ
อู้
อากาศดี
ไม่อยู่ทำไมมันสวยอย่างเงี้ย
สวยไหม
เฮ้สวยมาก
ไว้ดิวต้องทำอันนี้แล้วแหละแค่เอาไว้นั่ง <laughs> เอาแค่มาลงก่อน
ไม่ที่สวยมากจริงๆอันนี้เขาปลูกข้าวเหรอ
จริงๆเป็นที่นาครับ
ที่สวยมาก แล้วเจ้าของที่ก็คือใจดีมากเป็นเฮียคนหนึ่งที่ได้ถ่ายรูปกันที่ หน้าสำนักงานที่ดินแล้วเป็นเฮียบอกว่าจริงๆอ่ะเฮียแก่แล้วก็เลยแบบส่งต่อให้ลูกๆรุ่นหลาน
ใช
น่ารัก่มากนี่เดินมาดู ชอบอ่ะ อินเอาตรงๆนะ ดิวมาเหยียบตรงเนี้ยดินแน่นมาก
ใช่ไหม
จริงดินแบบ
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องถมเพิ่ม
ดินอัดเลยอ่ะนี่เป็นดินแบบไม่ใช่ดินทรายด้วยนะดินแบบ ดินล้วนที่เป็นแบบเนี่ย ดินแน่นมาก เอาตรงๆนะสัมผัสแรกวันนี้พี่ดิวเพิ่งได้มาเห็นที่แล้วพี่ พวกเราก็ซื้อกันเลย คือประเด็นว่า พี่อินก็บอกว่าให้ดิวมาดูก่อนเผื่อดิวชอบ ลงมาจากรถอ่ะเมื่อกี้ขนลุกเลยไม่รู้นะมันมีความรู้สึกแบบ
อืม
มันเหมือนแบบ
ทีละคน
มันเหมือนแบบนี่แหละที่ของเรา เอ้ยสวยสวยสวยมากทุกคน สวยมากทุกคนว่าสวยไหมทุกคนว่าสวยไหมครับ
สวยมากครับ
ดูแล้วถนนเขาตัดเขาทำถนนใหม่ให้เลยนะครับ อินเชื่อไหมแค่ถมนิดเดียว ไม่ต้องถมสูงมากแค่ถมแบบ
ใช่ ถมเท่าถนนเนี่ยแหละ
โอ้ดิว่าอย่างนี้ก็สวยแต่ก็
นิดนึงถมนิดนึง
ถมนิดนึง เดินมาครับ นี่ ราคาไร่ละนะอันนี้พุ่งตรง นี่ ไร่ละ1,300,000 บาท ไร่ละ1.3 ล้านก็ถือว่า
ใช่ครับ ราคาดีราคาดี
โอเค พี่ดิวก็รวบตึงไปเลยสิครับพี่ดิวกับพี่อินรวบตึงไปเลย
เรียบร้อยครับ
โซนสวย อันนี้มีแอเรียลมาด้วยแอเรียลน่าจะหลับ สวยไหมหน้า เฮ้ย
ลมดีมากเลยอะ
นี่เนาะ สวยนะ
ลมดีทิศทางดีมาก
ไม่พี่ดิวลงไปขนลุกฟู่เลยอะเชื่อไหมถ้าทำบ้านแบบ ทำคฤหาสน์โอ้โหยังสวยเลยนะ จริงแล้วเราแบบทำสวนทำคอนเทนต์ทำส้มตรงอะไรอย่างเงี้ย่ไลฟ์ส่งอะไรโอ้สนุก
ใช คืออยากทำสวนอยากให้เป็นแบบ
ทำโกดังทำอะไรได้เลยเนี่ย
แต่ต้นไม้เยอะๆอ่ะ
นี่ทุกคนมา
ลมดีมาก
นี่ เนี่ยยาวไปถึงตรงนี้เลย
อยากไปถึงนู่นเลยน้องเดียวนู่นสุดนู่นเลย
ไปถึงนู้นเลย วาย
ใช่
ไม่ทำไมเป็นคนดวงดีอย่างเงี้ย ทุกคน แล้วใกล้สนามบินดอนเมืองด้วยอ่ะทำไมเป็นคนดวงดีอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใกล้สนามบินดอนเมืองด้วยอ่ะ เลิศเลิศเลิศเป็นเลิกยามงามดีนะครับวันที่21นะครับก็มีที่พื้นใหม่แล้วทุกคน ดีใจดีใจ happy เดี๋ยวเราแบบ พอทำ พี่อีมันทำอาณาจักรได้เลยนะเนี่ยแก
ก็ไม่บอกแหละว่าทำเป็นบ้านกับโกดังไปเลย
ไม่ดิวชอบถนนมากเลยอ่ะ ถนนถ้าเรามาอยู่อย่างเงี้ยมันก็สามารถปรับเป็นแบบ
ปรับได้อะ
สวย เชื่อไหมแม่อีกประมาณ5 ปี 10 ปีนี่ว่าราคานี้ไม่ได้แล้วดิว่า
ใช่ครับ
น่าจะไล่ละ10 ล้านดิว่าจริง5 ปี 10 ปีแล้วก็ไม่แน่เนาะ
มันไม่แน่นอนหรอกอนาคต
แต่ประเด็นเนี่ยที่ซื้อเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน
มีสวนข้างหลัง
สวนปาล์มแล้วมันสวยมาก สวยสุดๆเลยครับ
แล้วสวยข้างหลังสวยเนาะ
อู้อย่างเงี้ยเลยพี่ดูดิ สวยมาก 100%แล้วนะครับทุกคนจ่ายเงินเรียบร้อย
เรียบร้อยครับอันนี้ก็เหลือ
happy
ออกแบบว่าเราจะทำอะไรกันต่อไปดี
เย่
อันนั้นดิ bye bye หน่อยเร็ว